อันนี้เพิ่งเสร็จตี 3ตี 4ประกอบปุ๊บติดเครื่อง คือเอาเลยไปเลย เขาบอกว่าคันนี้ลูกอะไรนะ 53 ดูท่อ ลูก53หรือท่อ53ครับปลายท่ออะไร โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะเดินทางกันไปที่ หาดคำสมบูรณ์นะไปทริปแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปที่ไหน ไปคำตะกร้าครับ ก็คือเราจะไปทริปนะครับ แต่ว่าเขาไปรวมกันอยู่คำตะกร้าจากบ้านเราเนี่ยเราก็ต้องเลยไปนู่นก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับมาใหม่นะครับ เพราะว่าหาดคำสมบูรณ์อยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนะครับ วันนี้เราก็ไปกัน3 คันหรือเราจะเอาไปอีกวะ เอาไปอีกก็หลวงพ่อเขาก็ขี่ไม่ได้นะครับนี่ทุกคนหลวงพ่อเขาก็ รู้สึกมาขี่ไม่ได้ขี่รถไม่ได้ ก็เอาไป3 คันพอคันนี้ก็เป็นสเต็ปประมาณ หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แหละมันเป็น67แพ็คเดิม
บรรยายดิพี่
ไม่แรง
วันนี้3 คันประกอบวันเดียว
3 คันทำวันเดียวนะครับ
มาเกือบมืด
ที่จริงทำเยอะกว่านี้ แต่ว่าเสร็จแค่นี้นะครับคันนี้บอกเลยว่า ความเร็วหายไปเยอะมากตั้งแต่เป็น E20 นะครับ แล้วก็ไล่ไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนมาไหนเลยคือท้ายมันแบบ ท้ายไม่แรงอ่ะ ท้ายมันถึง 1,500 แล้วมันแบบ มันหยุดนะครับจะต้องลองไปแก้ไข หลังจากที่ไม่ไหนเดี๋ยวค่อยแก้ไขนะครับ ส่วนคันนี้ก็ <laughs> เพิ่งเสร็จเมื่อคืนประมาณตีไหน
ตี 3ตี 4เลยพี่
<laughs> คันนี้เพิ่งเสร็จตี 3ตี 4ประกอบปุ๊บติดเครื่อง คือเอาเลยไปเลยนะเพิ่งเสร็จจริงๆนะคือเพิ่งเสร็จหมดเลย ส่วนคันนี้ก็ ไล่มิดหนักกว่าคันนี้อีกเพราะว่าทำทีหลังนะครับคันนี้ทำทีหลังเพื่อนเลย รถมันตัดนะพอดีตอนนั้นเนี่ยแคมขาดแล้วเราเปลี่ยนแคมใหม่ไปรถมันแบบตัดรัวๆตัดรัวๆเราก็เลยขึ้นเม็ดไป เนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเจอกันที่ติดเครื่องก่อนที่เราจะไปดู เอาใส่ถุงไว้ไหมเนี่ย
ไม่พี่
อันนี้คือเสียงของ57แพ็คเดิม ติดเครื่องเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะเพิ่งติดเครื่องเมื่อคืนแบบ สดๆร้อนๆเลย อันนี้ก็น่าจะพอขี่ได้แต่ว่ามันไม่แรงทุกคนคือถ้าใครโดนคันนี้นี่บอกเลยนะว่า ไปทำใหม่เถอะนะครับคันนี้คือเต่ามากจริงนะรอเลย ส่วนนี้ก็เหมือนกันแหละที่จริงก็อยากเอาคันอื่นไปอยู่ Wave X อะไรก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จทุกคนมันทำไม่ทันจริงนะคลิปเนี้ย โอเค เอายัง โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เขาเรียกอะไรนะ ปั๊ม
คำตะกร้า
จุดรวมตัวนะครับอันนี้ก็ ดูเขาบอกว่าคันนี้ลูกอะไรนะโก
53
ดู
53
ท่อ ลูก53หรือท่อ53ครับปลายท่อไหน
อ๋อ53 53อันนี้ 59เองนะ59
เวอร์จัดแต่ละคัน เวอร์จัดแต่ละคันโกงจัดโกงจัด
เฮ้ยมารอตั้งแต่เช้า2 ชั่วโมงแล้วนะรอเนี่ย
มารอก็ใช่ครับเมื่อคืนนี้เพิ่งติดเครื่องครับ
ทำอะไร
ตี 3ตี 4เพิ่งติดเครื่องครับ
เฮ้ยยกคันเร่งกันหน่อยเด้อดูทรง85ชัก10นะนี่เพิ่งเอาสเต็ปมาเนาะเพิ่งทำประกอบเมื่อคืน
ไม่ ผมขี่ลูกเล็กๆครับให้อันนี้ให้เด็กๆขี่กัน
เฮ้ย
ขี่ลูก
เฮ้ยมึงยกคันเร่งอยู่ด้วยนะ
ดูบรรยากาศครับว่าเป็นยังไง เขาจะไปกันหรอวะ
ไปแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้แรงๆนะครับช้างซิ่งพร้อมเสิร์ฟครับ
ไม่แรงครับ ไม่แรงครับ แต่ว่าจะถึงไหมก็ไปรอลุ้นดูนี่นะครับคนก็เยอะอยู่นะอันนี้เขายังมาไม่หมดเลย
ยังมาพวกขอนแก่นยังไม่มาถึงมั้ง
อุดรก็ยังไม่ค่อยมาโอเค ตามนั้น โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในมุมหมวกกันละแล้วไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไม่ถ่ายไหมเราก็ยำๆใส่กันไปเรื่อยนะวันนี้นะ เราต้องลองดูก่อน
ถ้าเสี่ยงอันตรายก็อาจจะลงไม่ได้
ใช่ครับเพราะเราไม่ได้เป็นคนขี่รถเร็วนะเราก็ไปกันแบบว่าเรื่อยๆขี่ธรรมดาเบาๆท่อไม่ได้ดังอะไรกันนะครับคือแบบว่าเงียบๆกันใช่ไหม ก็คันนี้เป็นสเต็ปอะไรนะน้องเขาขี่อวตารกันอันนี้อะไร
อวสาน
<laughs> อวสาน ครับผมตามนั่นแหละ ร้อนตับแตกครับนึกว่าฝนจะตกครับวันนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่หาดคำสมบูรณ์แล้วที่ทริปร้อนตับแตกนะครับ ตอนนี้ก็เหลือรอดกันมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้คันนี้หรือว่าคันไหนก็รอดกันมาหมด เพราะว่าทำมา200ขี่ร้อยเดียว อันนี้คือน้ำนมอะไรเหรอครับเนี่ย นมตามมะลิ
ใช่ครับนมตามมะลิครับ
วัยรุ่นเขากินน้ำนมกันครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำอย่างวะน้ำอย่างนี้
นมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยว
อ๋อนมเปรี้ยว พวกนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเรายกขึ้นรถไว้เพราะว่าเรากลัวพี่จ่าเขาจะมาอุ้มไป จอดพักที่โรงพักนะครับ โอเคทุกคนแต่เราก็จะเดินทางกันกลับบ้านเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้หมอบกันหรือเปล่าก็ต้องไปลองกันดู เอาไงต่อวะ <laughs> ไม่ได้ขี่เลยคลิปนี้คือไม่ได้ขี่แรงเลยนะครับทุกคนคือเราไปขี่กันธรรมดาชิวๆไม่ได้ขี่แรงนะครับ เห็นเสื้อม่วงๆก็น่าจะจำได้นะว่าไม่ได้ขี่แรงจริงนะครับเราขี่เบาเนาะนี่คือเราขี่กันเบาๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแต่ถ้ามีท้ายคลิปยังไงเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อที่บ้านแล้วกันนะตอนนี้แบบ คนเขาก็เริ่มกลับกันเยอะแล้ว รอดูรถก็น่าจะเยอะแหละตอนเย็นไม่รู้จะได้เล่นไหมก็ต้องลองอะเนาะ โอเคครับทุกคนถึงบ้านปลอดภัย ไม่มีคันไหนเป็นไรสักคัน แทบไม่ได้เล่นเนาะรถมันเยอะเนาะ คือได้บิดแบบว่าได้นักเลงเกียร์2เกียร์แต่เราก็ไม่ได้ขี่แรงในหมู่บ้านนะครับ คือเราไปขี่กันที่ข้างนอกไม่มีคนนะครับ ทุกคนเราไม่ได้บิดกันในหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละจบคลิปแล้วเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวอัปเดตอะไรให้ชมกันแล้วกันบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละ